สวัสดีจ้า มาพบกับช่องตรี ฮักเกษตรคือเก่าค่ะ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศ หลังเกี่ยวข้าวนะคะเฮาใส่รถเกี่ยว แต่ว่า มานั่งอยู่โฮมท่า ท่ารถเกี่ยวข้าวนะคะ ก็เลี้ยงงัวไปนำนะคะ แต่ว่ามาเอ่อ มาเห็นดอกไม้ดอกไม้ที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติงามแบบบ่ได้ปรุงแต่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องมามาชมบรรยากาศเนาะเบิ่งดอกไม้ของสวยๆงามๆแต่ว่า อ่าถ้ามันอยู่ต้นมัน อยู่กับธรรมชาติคือมันจะงามแบบธรรมชาติ แต่ว่าถ้ายามใดที่เราเก็บเพิ่นมาแล้ว อ่าเพิ่นเหี่ยวแล้วมันก็จะ หมดความงามเด้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้มาเบิ่งกันเลยเนาะว่ามีดอกหยังแน่นะคะ อ่าค่ะพี่น้องดอกแรก งามบ่คะ มันอยู่ในห่มมันอาจจะบ่เห็น อาจจะบ่เห็นแน่เนาะ นะคะ ดอกหญ้า เขาเอิ้นหญ้าค่อมนะคะหญ้าคอมมิวนิสต์เนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นภู นุ่มๆนะคะ ถ้าไปใส่แจกันก็งามอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะนี่ นี่คือสวยแบบธรรมชาติเลยเนี่ยด้านหลังนี่เห็นป่ะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ อันนี้คือ ดอก หญ้าคอมมิวนิสต์นะคะ อ่า ดอกไม้ชนิดต่อไป เห็นป่ะคะ หญ้าชนิดนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นเครือนะคะพี่น้อง เนี่ยเป็นเครือ แต่ว่าดอกเพิ่นนี่จะออกสีเหลืองๆนะคะ หญ้านี่งัวมักกินเนี่ยค่ะพี่น้องงัวมันมักเลยแหละ ลาวเลยเนี่ย เท้า เก็บขึ้นมาเป็นพุ่มแนวเนี่ยก็งามเลยล่ะค่ะบ่แพ้บ่แพ้ดอกไม้ อ่า ที่ซื้อมาปลูกแพงๆเลยล่ะค่ะเนี่ย เพียงแต่แค่ว่ามันมันขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะแล้วก็เราคิดว่ามันเป็นมันเป็นวัชพืชเราก็เลย บ่ได้สนใจย่างไปย่างมา แต่เมื่อนึงเอ่อมื้อหนึ่งเรามานั่ง นั่งเล่นนั่งเลี้ยงวัวนั่ง อ่าท่ารถเกี่ยวข้าวอยู่นี่เราจับขึ้นมานี่จับมาใส่กันเป็นพุ่มนี่เออก็รู้สึกว่า มันงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้องนี่ เนี่ย บรรยากาศ เย็นๆนะคะลมพัดย้วยๆใต้ร่มไม้เนี่ยค่ะ เบิ่งของสวยๆงามๆนี่ก็ อีกแบบหนึ่งไปอีก อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้องนี่ อ่า ดอกไม้อย่างที่สองเนาะที่ที่เราเห็นเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ อ่า ต่อไป อ่า บ้านพี่น้องเอิ้นหยังนี่ อ่า จื่อบ่ได้เนาะภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังฮู้แต่ว่า อ่า ทางภาคอีสานเฮาอ่ะ แถบอุบลนี่จะเอิ้นดอกขี้กากนะคะพี่น้อง เป็นหยังจังว่าดอกขี้กากเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นสั้นๆเป็นเกล็ดๆคือจังคนเป็นกากเป็นเกลื่อนลักษณะประมาณนั้นนะคะพี่น้องนี่ เนี่ย พอเพิ่นมีดอกแล้วเกสรเนาะ ลักษณะดอกที่เพิ่นบานแตกออกมาจากกีบเนี่ย ก็จะเป็นดอกสีเหลืองๆนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าสังเกตเบิ่งนำนำร้านที่เพิ่นมี อ่าไม้ประดับตกแต่งนะคะที่ ที่เอามาจากธรรมชาติเลยเนี่ย จะเห็นเพิ่นเอาไป ไปตากแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ไปตากแห้งบางที่เพิ่นก็ไปไปทาสีแหน่บางที่ก็เฮ็ดแบบ แบบเป็นไม้ประดับแบบแห้งน่ะนะคะพี่น้องเนี่ย แต่ว่าถ้าเราบ่ได้ตากเนี่ยก็ถือว่างามเลยค่ะ ที่มันขึ้นตามธรรมชาติ เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวที่มันอยู่อยู่ต้นมันเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เหลืองงามเลยล่ะค่ะ แต่ว่านี่ก็คือมันอยู่แบบกระจัดกระจายนำคันแท่เนี่ยค่ะ นะคะ เนี่ยเป็นพุ่มก็มีเด้ค่ะ เป็น แตกขึ้นมาสองสาม สองสามกิ่งเนี่ยค่ะสองสามงาเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวจะจับร่วมกันที่มันอยู่น้ำมันเนี่ยงามบ่คะพี่น้อง งามดีเนาะ เนี่ย อ่าตัวต่อไปที่เห็นจะเป็นเขียวๆนี่นะคะพี่น้องนี่ เป็นเครือเลยล่ะค่ะนี่ งามเลยล่ะค่ะเนี่ย เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสวยตามธรรมชาติเลย ของสวยๆงามๆตามธรรมชาติก็งาม แต่ยามใดเฮา เฮาเด็ดเพิ่นไปแล้วเพิ่นเหี่ยวคราวเดียวเท่านั้นล่ะค่ะก็จะเบิดแล้วความงามเนี่ย นะคะ อ่าดอกต่อไปค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ ก้านมันจะคล้ายๆก้านอ่าดอกขี้กากเมื่อกี้ต้นขี้กากเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าดอกเพิ่นเนี่ยจะปลายคือจัง เอ่อคือจังดอก ดอกหอมนะคะ ดอกหอมดอกกระเทียม ดอก อ่า ผักอีหยังล่ะ นี่ค่ะ พอเราเอามาอ่าร่วมกันเนาะมันก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเพิ่นอยู่ตามธรรมชาติก็คือเนี่ยค่ะ จะให้เบิ่งเนี่ยเนี่ยคือธรรมชาติของเพิ่นเลยคันแท่หน้า คันแท่เดียวกันนี่แหละแต่ว่ามี มีดอกไม้แบบแบบนี้อยู่ ตามที่ให้เบิ่งเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเป็นแพเลย เนี่ย งามบ่คะ ยอดเพิ่นนี่ยอดดอกเพิ่นนี่จะเป็น ดอกน้อยๆ คือดอกหอมตอนที่ต้นหอมมัน มันจะออกดอกแล้วนะคะพี่น้องนี่ เนี่ยค่ะ เหมือนไข่เหาจังใดจังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ สวยแบบธรรมชาติเลย เนี่ยค่ะ อ่า ดอกต่อไป แทนแทนแทน นะคะดอกออกสีม่วงๆ คือดอกหยังพี่น้องว่านี่ เห็นบ่คะ ดอกหญ้าแฝกเด้อค่ะพี่น้องนี่เคยเห็นบ่ เนี่ย ลักษณะการของหญ้าแฝก ดอกหญ้าแฝก ก็คือตรง คันแท่หน้าเฮานี่เฮาจะปลูกหญ้าแฝกไว้นะคะ หญ้าแฝกที่เฮาปลูก ตรงคันแท่หน้าก็คือหลังจากที่เฮามีการปั้นคันแท่หน้าใหม่เนี่ยค่ะเฮาก็มีการปลูกหญ้าแฝกไว้รอบๆคันแท่หน้า เนี่ยเบิ่ง โตล่ม เกี่ยวแล้วล่ะค่ะ เขา แทบจะบ่มีเขาละค่ะ หญ้ามันหลายเพราะว่ามันแล้งโดนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ งามบ่คะ งามตามธรรมชาติเลย เนี่ยค่ะ สวยตามธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์ อันนี้มาเบิ่ง ดอกแบบ หญ้าที่บ่ปรารถนานะคะพี่น้อง นะคะแต่ดอกเพิ่นสีงามอยู่เด้ ดอกเพิ่นสีม่วง แต่หนามเพิ่นเนี่ยอ๋อ บ่ปรารถนาเลยค่ะปรารถนาขอเว้นเนาะ แต่มีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งอยู่เด้พี่น้องที่เพิ่น อ่ามีการซื้อว่ามันเป็นยานะคะไมยราบเนาะ เนี่ยพอกลางเว้นมากก็คือเพิ่นก็จะ เพิ่นใบเพิ่นก็จะกางออกเนาะแต่ถ้ายามใดที่เราไปไปโดนเพิ่นเนี่ยค่ะ เนี่ยใบเพิ่นก็จะยุบลงเนาะ ยุบลงทันทีเลย เนี่ย แต่ว่าดอกเพิ่นเนี่ยก็จะบ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็จะ กางออกคือเก่าแต่ใบเพิ่นนี่จะยุบลงเนี่ยสังเกตเบิ่ง ใบนี่จะยุบลงเนี่ย นะคะ เฮามาแตะนี่ เนี่ยยุบลงทันทีเลย อันนี้คือไมยราบเนาะ อันนี้ก็เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งหญ้าที่งัวกินนะคะดอกเพิ่นก็งามเด้ค่ะนี่ สวยมากเลย เบิ่งใกล้ๆอ่า ก็เป็นความงามตาม ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ นี่ก็ฝากไว้แค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะพามาเบิ่งความงามตาม ธรรมชาติระหว่างที่รอรถเกี่ยวข้าวเพิ่นเกี่ยวข้าวนะคะ เดี๋ยวจังหน่อยก็คือสิได้หา อ่าแนวอยู่แนวกินกินเที่ยงนะคะพี่น้องมื้อเช้านี้เฮาก็มี หนึ่งปลาหนึ่งปลาหนึ่งผักลวกผัก ตำแจ่วพริกสดนะคะ ก็แซ่บไปรอบหนึ่งแล้วค่ะนี่รอบ รอบที่สองนี่ก็ ยังบ่ทันได้รู้ว่าสิกินหยังค่ะพี่น้อง ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรี ฮักเกษตรนะเด้อจ้ะเด้อเป็นกำลังใจให้กัน ไปโดนๆนะคะช่องน้อยๆก็ฝากไว้ อ่าในอ้อมอกอ้อมใจของ ท่านผู้ชมนะคะ อ่า ถูกแน่ผิดแน่ก็อย่าว่ากันเนาะค่อยๆพัฒนากันไปนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ